อ่ะ อ่ะสามร้อยคนแล้วฝากตัดคลิป ไปลงด้วยนะ อันดับแรก เมื่อวานเนาะในกลุ่มโตเกียวก็จะหยุมกันอันนี้แล้วแล้วไปแล้วไม่เป็นไร อ่าเรื่องเมื่อคืน ก็มีคนมาเมเอ่อ inbox มาบอกว่าทำไมบอสน่ะแกงน้องแรงจัง แกงน้องแรงจัง แกงเรื่องเอ่อ คือเรื่องนี้มันก็มีประเด็นมันเคยมีประเด็นเนาะทุกคนก็สงสัยโน่นนี่นั่นในตัวน้องฉัน ทุกคนก็อยากใส่ใจเรื่องน้องฉัน ฉันกับมาเป็นคนที่หยิบดราม่ามาเล่นตลก เข้าใจไหมฉันน่ะ ก็หยิบดราม่าเดี๋ยวพูดถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก่อน ฟังผมนะทุกคนไม่เคยเห็นผมพูดในมุมมองนี้เลยแม่นิกกี้ออกมาโพสต์โน่นนี่นั่น มีดราม่าช่วงหนึ่งเรื่องเลขาบอสบิ๊กเออ ผมอ่ะ กับน้องไม่ได้คิดอะไรเลยนะตรงๆผมกับน้องเขาอยากว่าไงเขาบอกไปเขาก็คือ มันไม่มีอะไร ก็นั่งหัวเราะกันอ่ะ ประเด็นต่อมา ประเด็นต่อมาวันหนึ่ง วันหนึ่ง ถ้าน้องผมอ่ะจะชอบใครมีแฟน มีแฟน ว่าจะเป็นผู้หญิงว่าจะเป็นเพศไหนก็ช่าง ผมจะยินดีกับน้องผมหมดฟังนะเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนรู้ไหมว่าเมื่อคืนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำกลุ่มปิด กลุ่มปิดเสร็จรีบมาร้าน รีบมาร้านฟินขับมาร้านฟินขับเสร็จรู้ว่าไปใส่ต่อไปกรุงเทพต่อ บิ๊กทำงานหนักมากนะ บิ๊กทำงานหนักมาก ตอนที่รู้จักกับบิ๊กแรกๆเลยฟังผมนะฟังผมตอนที่รู้จักกับบิ๊กแรกๆตอนที่มาอยู่ขอนแก่น ทำไมแม่นกถึงรักพี่โน้ต เพราะบิ๊กไม่มีใคร บิ๊กต้องดื่มเหล้าทุกวันให้ตัวเองเมาแล้วถึงจะนอนหลับได้อันนี้น้องผมคุยกับผมเองเลย ตอนที่ hurt แรกๆเลย ตอนที่ผู้ใหญ่บ้าน hurt แรกๆมาอยู่ขอนแก่น บิ๊กต้อง ดื่มเหล้าจนเมาจนถึงสว่าง ถึงจะนอนได้ ถ้าบ่สว่างก็ต้องเมา บิ๊กถึงจะนอนได้ เนาะ แล้วทีเนี้ย บิ๊กเขาทำงานหนักมาก เขาทำงานหนักมากพี่เป็นพี่มันก็ใช่ทุกคนมีอะไรก็โทรหาพี่ก็ใช่พี่ออกไปหาพี่อยู่ด้วยโน่นนี่นั่น เขาทำงานหนักมากนะ เขาทำงานหนักมากฟังเราอ่ะเวลาเราเหนื่อยๆเราคิดเครียด ฟังเวลาเราเหนื่อยๆเราคิดเครียดเราก็อยากมีใครสักคนไหมวะ ที่แบบเวลาเราเอนกายลงนอนแล้วแบบเออจับมือเรา ให้กำลังใจเรา แล้วทำไม แล้วผมผมก็เลยไม่เข้าใจว่าปากอะ ฮักผู้ใหญ่บ้านฮักผู้ใหญ่บ้านฮักฉันรักผู้ใหญ่บ้านฮักจังสั้นฮักจังซี่แต่ย้อนแย้งมากเลยจับผิดเขา เขาจะไก่ผู้ชายกับจับผิดเขาเขาจะไก่ผู้หญิงกับจับผิดเขาทำไมเราไม่คิดว่า ทำไมเราไม่คิดว่าเฮ้ยเรารักเฮ้ยเราอยากให้เขามีความสุขเขาทำงานเหนื่อยเขาก็ต้องการใครสักคนไหม ที่คอยถามเขาว่ากินข้าวยัง วันนี้เหนื่อยไหม นวดให้ไหม ให้กำลังใจการจับมือ เขาก็ต้องการแบบนี้ไหม เขาทำงานมาทั้งชีวิตเขาทำงานเพื่อใคร เขาต้องเอาใจทุกคนเหรอ ทุกคนอยากให้เขาเป็นนั่นให้เขาเป็นนี่ แต่ทุกคนไม่เคยคำนึงถึงความรู้สึกเขาเลยว่าเฮ้ยเขาเหนื่อยแล้วเขามีใครวะ เห็นเขา enjoy ในชีวิต เห็นเขา enjoy ในชีวิตทุกคนได้เสียงหัวเราะได้โน่นได้นั่นได้นี่แต่ทุกคนเคยคิดไหมว่าเวลาเขาเหนื่อยๆเขากลับบ้านไปเขาไปเจอใคร เขาอยู่กับตัวเอง คนเดียว บิ๊กนอนอยู่กับตัวเองคนเดียว ผมรู้ เพราะว่าน้องผมเล่าให้ผมฟังว่า ผมก็ข่อยก็อยากมีคนแบบถามข่อยอยู่ด้วยว่าเหนื่อยไหม วันนี้เป็นไงบ้าง อันเนี้ย รักรักรัก หักอยู่แต่จับผิด แต่โน่นแต่นั่นแต่นี่เขาใกล้ผู้ใดก็บ่ได้ อันนี้คือประเด็นเนาะ คืออยากเล่าให้ฟังว่าในมุมมองของผมเนาะ ต่อให้วันหนึ่งน้องผมจะดังไม่ดังยังไงก็ช่าง น้องฉันก็คือน้องฉันต่อให้วันหนึ่งข้างหน้าเป็นไงก็ช่างฉันก็จะดูแลน้องฉันฉันก็อยู่กับน้องฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องมานั่งบอกว่า เฮ้ยบิ๊กออกสื่อเราต้องกอดกันเราต้องรักกันไม่มีพี่โน้ตไม่ใช่อย่างนั้น พี่โน้ตไม่ใช่อย่างนั้น บิ๊กทำงานเหนื่อยมากเมื่อคืนเห็นน้องอ่ะ จนถามว่าเฮ้ยทำไมไม่นั่งเครื่องบิ๊กทำไมไม่นั่งเครื่อง ไปไม่ทันพี่โน้ตต้องนั่งรถตู้ไป ผมสงสารน้องผมมากเลยนะ พาร์ทมันทำกลุ่มปิดมันรีบมาร้าน มันก็ต้องไปถ่ายรายการอีก ไม่ได้ทำเพื่อมันมันทำเพื่อลูกๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม ฉะนั้นน่ะ เหมือนที่ผมบอกนั่นแหละ เรารักศิลปินเราอ่ะไม่ใช่เราจะแบบเสพแต่ อยากให้เขาเป็นในสิ่งที่เราต้องการ บิ๊กเขาก็เป็นคนเขาก็เหนื่อยเขาเหนื่อยมากเลยนะ ยิ่งตอนที่น้องผมอ่ะ แรกๆเลยทำไมผมถึงรักนางอยากรู้ไหม นางบอกว่าเจ้าต้องออกมาหาข่อยเด้พี่โน้ตแต่ก่อนผมดื่มเหล้ากับบิ๊กทุกวันวันที่ตอนที่มาอยู่ขอนแก่นแรกๆเพราะบิ๊กนอนไม่ได้ น้องนอนไม่ได้ น้อง hurt อยู่น้องเสียใจ อันเนี้ยคำว่าครอบครัวบิ๊กไม่มีใครแล้วนะ ลูกก็ไม่ได้อยู่ด้วย แฟนก็ไม่มี เขากลับห้องไปอ่ะเขาอยู่กับคนเขาอยู่กับเขาอยู่กับตัวเองอ่ะเขาต้อง เขาต้องเมาหรือจังจังรับแหม ถ้าไม่เมา ถ้าไม่เมา ก็เหงา ผมอยากให้มองมุมนี้ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเฮ้ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาก็ทำงานหนักเนาะบางทีเขาก็อยากมีคน ใส่ใจเขาบ้างเช่นกินข้าวหรือยัง วันนี้เธอเหนื่อยไหม วันนี้เป็นไงบ้าง มาฉันนวดให้ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องการ ถูกต้องไหมเราก็ต้องการแบบนั้น แล้วทำไมวันหนึ่งน้องจะมีคนแบบเนี้ย แล้วทำไมทุกคนต้องตั้งแง่ตั้งอะไรทุกอย่างกับน้องผมไม่ได้ว่านะว่าน้องจะชอบใครไม่ชอบใครแต่ผมแค่อยากจะบอกในมุมมองของผมที่อยู่กับน้องให้ฟังว่า เขาเหนื่อย เขาเหนื่อย เขาทำงานหนัก บางที เอฟ ซี หรือพี่ก็ทดแทน ให้เขาไม่ได้เพราะพี่ก็ไม่ได้อยู่กับเขาตลอด บางทีเหนื่อยๆมานอนจับมือเธอเหนื่อยไหมเธอเป็นไงบ้าง อันนี้คือคือผมนะ อันนี้คือผมเลย ผมอยู่กับน้องผมผมเข้าใจน้องผมตลอดผมเข้าใจมาก ผมอดสงสารไม่ได้